สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมยังอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็นถึงความสวยงามของผ้าไหมกันไปแล้วนะครับสัปดาห์นี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับความงามของผ้ารูปแบบต่างๆของจังหวัดสุรินทร์กันครับรับรองว่าสวยไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมด้วยกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับถ้ามาสุรินทร์นะครับไม่มาดูผ้าชนิดนี้เราเรียกว่ามาไม่ถึงสุรินทร์แน่นอนครับผ้าชนิดนี้นะครับมีความงดงามมากเรียกว่าผ้าโฮครับผ้าโฮนี้นะครับคนที่จะมาไขข้อข้องใจอยู่กับผมแล้วตอนนี้คุณแม่นงเยาว์ทรงวิชาสวัสดีครับคุณแม่คร
สวัสดีคั่ะ
บ ครับคุณแม่ครับผ้าโฮนี้มีที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
ผ้าโฮลมันเป็นผ้าที่เราถ่ายทอดภูมิปัญญามาจากปู่ย่าตายายใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
จากที่พอแม่จำความได้ ก็ปู่ย่าตายายก็จะจะเล่าจะเล่าความเป็นมาของผ้าโฮล
ครับผม
ว่ามันเป็นผ้ามงคล
อ๋อเป็นผ้ามงคล
นะคะ เป็นผ้ามงคลไว้ใช้ในพิธีกรรม
ครับ
งานบวชหรือมันเป็นของไหว้
อืม ครับ
เป็นเครื่องสมมา เครื่องสมมาเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะแต่งงานอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อ๋อ อ๋อสำหรับผ้าโฮนี่มันมีกี่รูปแบบครับ
ก็มีทุกวันนี้มันมีประยุกต์เข้ามา แต่นี่คือดั้งเดิมนะคะ
คือนี่คือดั้งเดิมเลย
ค่ะ นี่คือดั้งเดิม
ที่ที่ผมนุ่งอยู่นี้เป็นผ้าโฮ
โฮลเขาเรียกโฮลเปราะ
โฮเปราะ
ค่ะโฮลเปราะคือโฮลผู้ชาย
สำหรับ สำหรับผู้ชาย
ใช่ค่ะ
ครับมีความแตกต่างยังไงครับกับโฮอีกอีกรูปแบบหนึ่ง
โฮลโฮลเปราะกับโฮลสไรมันแตกต่างตรงว่า โฮลโฮลสไรคือของผู้หญิงนุ่งจะมีแม่สี
ครับ อ๋อ ครับ
ค่ะ
อ่ะให้ท่านผู้ชมได้เห็นก่อนนะครับคุณแม่
เป็นบรรทัดเหมือนเหมือน ค่ะ
นี่คือโฮเปราะที่ผมนุ่งอยู่เป็นผ้าโฮสำหรับผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ
โฮสไรนี่คือเป็นโฮสำหรับผู้หญิงเป็นผ้าสิ้นเหมือนผ้านุ่งของผู้หญิง
ผู้หญิง ใช่ใช่ค่ะ
นะครับความแตกต่างของมันคือ
โฮลเปราะจะไม่มีแม่สีขั้น
ไม่มีแม่สีขั้น
ค่ะ
ครับสำหรับโฮสไร
จะมีแม่สีขั้น
มีแม่สีขั้น
ค่ะ
ก็คือเป็นเป็นขั้นขั้นระหว่าง
ขั้นขั้นไม้บรรทัดนะคะเหมือนไม้บรรทัด
อ๋อครับผม
ค่ะ
แล้วการทอล่ะครับ ยากเย็นยังไงไหม
ยากตั้งแต่ตั้งแต่ไปตัดใบไม้
อ่า
ใบซึ่งมันเป็นไม้อย่างไม้อย่างครามนะคะ
อ๋อ
เราต้องไปตัดเอามาหมัก
ครับ
หมักเพื่อที่จะอาศัยเอาน้ำนั้นมาย้อมใช่ไหมคะ
อ๋อ
เพื่อเราจะต้องการสีน้ำเงินหรือฟ้า
อ๋อครับ
นั่นคือใช้จากครามส่วนสีแดงก็เป็นขี้คลั่ง
อา แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเห็นสีที่ผมเห็นอยู่เนี่ยอยู่ในเส้นไหมเนี่ยนะครับความสดของมันเนี่ยนะครับมันจะรักษาได้นานแค่ไหนครับที่จะรักษาความสดสว่างของมันไว้
ค่ะ ค่ะค่ะ ถ้าสีธรรมชาติล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะยิ่งเก่า ไม่มีตก
ครับ
แล้วสีจะไม่มีจืด
อืม
แทบจะว่าตลอดชีวิตของของผ้า
ครับ ครับ
จะเป็นปีร้อยปีสีก็จะอยู่อย่างนี้ค่ะถ้าเป็นธรรมชาติจริงๆ
ครับครับ ครับ นี่คือเป็นเทคนิคของการมัด
มัดหมี่ค่ะ
มัดหมี่นะครับวิธีการทำยังไงครับ
ค่ะ ครั้งแรกก็เราจะมีแบบนะคะ
อ่า
มีแบบซึ่งแบบของมันลายบางคนก็ชอบถี่บางคนชอบห่างความถี่ความห่าง
ครับ ครับ ครับ
ของผ้าโฮลมันแล้วแต่คนชอบใช่ไหมคะ
อ๋อครับ
แล้วแต่คนชอบก่อนที่เราจะมาย้อมจะอะไรเราก็มามัดเพื่อที่เราต้องการเก็บลาย
อ๋อครับ
นะคะครั้งแรกเก็บขาวครั้งที่สองย้อมแดง
ครับ
พอย้อมแดงเสร็จเก็บแดงไปย้อมเหลือง
ครับ อืม
ใช่ไหมคะมันก็จะเป็นสีเหลืองพอหลังจากเราย้อมเหลืองเสร็จเราก็เก็บเหลืองอีก
ครับ
ใช่ไหมคะไปย้อมดำ
อืม
ย้อมดำเพราะมันจะมี เห็นไหมคะมันจะมีแต้มมีดำมีแดงมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อาอาๆครับ คือละเอียดมากเลยครับต้องมัดจนแน่นจน
ละเอียดมาก ต้องเก็บ
เล็กละเอียดขนาดนี้เลยเหรอ
ต้องเก็บทุกรายละเอียดค่ะต้องเก็บทุกรายละเอียด
โอ้ ครับ
ดูจากดูจากความถี่
ครับ
ความที่เรามัดอันนี้ค่ะ
ครับ
ถามว่ากว่าจะได้แต่ละ
โอ
ชิ้นก้ว่าจะได้แต่ละลำทั้งหมดยี่สิบเอ็ดลำต่อหัวนะคะ
ครับผม
กว่าจะได้แต่ละลำใช้ความอดทน
อืม
ถ้าคนไม่รักจริงๆทำผ้าโฮลไม่ได้
โอ้
นะคะ ถามว่าทำไมผ้าโฮลต้องเป็นที่บ้านนาตังเพราะว่าที่บ้านนาตังเป็นหมู่บ้านเดียวที่ทำให้พี่ให้น้องทั้งจังหวัดสุรินทร์นี้เอาไปทอได้เลย
ครับ ความคงทนมันก็ยังคงรักษาสีที่อยู่อย่างนี้ตลอดไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะเป็นกี่ปีก็ตาม
ก็ช่างค่ะ
โอ้โฮนะครับ
ของผ้าโฮล ถามว่านั่นคือเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของผ้าบ้านนี้แต่ถามว่าที่นี่ทำผ้าเยอะแยะมากมายแต่เป็นอันดับหนึ่งของที่นี่คือผ้าโฮล
ผ้าโฮครับผมโอ้ยวันนี้ได้เห็นถึงเทคนิคการมัดนะครับซึ่งเราเรียกว่าเป็นการมัดหมี่นะครับนั่นแหละได้เห็นกับตาเลยวันนี้แล้วก็ผมเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเป็นบุญมากเลยได้สวมผ้าโฮที่สวยงามของที่นี่นะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับ ผ้าไหมมัดหมี่ลายโบราณของที่นี่นะครับท่านผู้ชมครับ นอกจากจะมีความงดงามแล้วยังมีความเป็นเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นด้วยนะครับ แต่แค่นี้ยังไม่พอครับ จิ๊บจิ๊บช่วงหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปชมผ้าย้อมมะเกลือของชุมชนบ้านอาลึครับ บอกได้เลยว่าความงดงามรอท่านผู้ชมอยู่แน่นอนครับ ช่วงนี้พักสักครู่ดีกว่าครับ